จากมหากาพย์ดราม่าของ Illslick แรปเปอร์และนักแต่งเพลงชื่อดัง หลังจากเลิกรากับแฟนสาวอย่างลิลลี่ พร้อมระบุว่าตอนนี้กำลังคบหากับแฟนเก่าที่เลิกรากันไปนานแล้ว ที่มีชื่อว่าจอยค่ะทำให้แฟนคลับของลิลลี่และ Illslick ออกมางงไปตามๆกัน ว่าทั้งคู่เลิกรากันตอนไหน แต่ต่อมาค่ะลิลลี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจง ที่เรานำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ พร้อมปฏิเสธเรื่องที่ว่าเธอเป็นมือที่สามและไม่ได้จะโจมตีใครอีกทั้งลิลลี่ยังเผยด้วยว่าเธอถูก Illslick ฟ้องเรื่องเอาหมาที่เลี้ยงด้วยกันไป ซึ่งเธอยืนยันว่าเรื่องนี้สามารถชี้แจงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ต่อมาก็ทำให้แฟนๆงงกันอีกรอบ เมื่อ Illslick ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงว่า ตอนนี้ตนเองโสด ไม่ได้คบหาใคร ส่วนคนชื่อจอยที่โพสต์ไปตอนแรก ก็เป็นความเข้าใจผิดของตัวเอง โดยบางส่วนระบุข้อความว่า จริงๆ แล้วผมกับคนที่คบกัน เพื่อนๆที่สนิทของผมจะรู้ว่าเราไม่ได้คบแบบแฟนมาสักพักแล้ว แต่ผมยังทำงานร่วมกันได้ปกติ มีความรู้สึกหวังดีต่อกัน แต่ในระหว่างที่ผมไม่ได้คบกับใคร มันมีความผิดพลาดอยู่ตรงที่ว่า ผมติดต่อสื่อสารผ่านบุคคลคนหนึ่งตลอด และทำให้ผมเกิดความเข้าใจผิดว่า ผมกำลังคบกันกับบุคคลคนหนึ่งอยู่ ซึ่งผมเพิ่งได้ทราบว่าทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดของผมแต่เพียงฝ่ายเดียว เพียงเพราะคำว่าอาจจะ ปัจจุบันผมไม่ได้คบหาใครเลยครับ ทุกวันอยู่แค่แต่กับหมาป่า ความรักอย่างเดียวที่ผมรักจริงๆ แล้วก็มีแค่หมาป่าครับ และคุณผู้หญิงที่ถูกกล่าวชื่อไว้ในโพสต์แรก จริงๆ แล้วเราไม่ได้คุยกันครับ ไม่ได้คบกัน ไม่ได้มาเจอกัน หรือรักกัน ทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดของผมเอง ซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับ เพราะในชีวิตจริงผม ผมก็ใช้ชีวิตคนเดียว กับน้องผู้ชายที่ดูแล และพี่ๆแม่บ้าน ทุกๆเช้าค่ำผมจะออกมาดูแลหมาป่าด้วยตัวเองเสมอ ส่วนแฟนเก่าในใจผมจริงๆแล้ว ยังมีแต่ความรู้สึกที่ดีให้ ยังเป็นห่วงเสมอ ล่าสุดค่ะ ลิลลี่ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพใหม่ในห้องอัด พร้อมเผยว่า ตอนนี้เคลียร์กันลงตัวแล้ว เหลือเพียงสถานะคนร่วมงานกันเท่านั้น โดยระบุข้อความว่า เรื่องผลงานเพลง ถ้าทุกคนยังอยากฟังเสียงลี่ พี่จะยังแต่งให้ลี่ร่วมร้องกับพี่อิวให้ทุกคนฟัง ลี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดในส่วนนี้ค่ะ ลี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบคนรักนะคะ ลี่ยังตัดสินใจเช่นเดิม แต่พอพี่อิวได้รู้มาโดยบังเอิญว่า ทุกคนอยากฟังเสียงลี่และอยากเห็นในคอนเสิร์ต มันจะยังเกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้ลิลลี่ยังได้ตอบคอมเมนต์ของแฟนคลับที่เข้ามาสอบถามหลายๆคำถาม แต่ที่ถูกถามมากที่สุดคือเรื่องรีเทิร์นค่ะ ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่มีแน่นอน ส่วนหมาที่เลี้ยงด้วยกันก็จบคดีแล้ว เพราะฝ่ายชายยกให้เธอไปดูแลนั่นเองค่ะ กดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN